เดี๋ยวสำหรับเครื่องนี้นะฮะ ถ้าดูคนนี้ต้องมีหาคนช่วยปิด ลูกหมายเลขจะเป็นในลักษณะนี้ทุกลูกด้านหนึ่งจะใส ด้านหนึ่งจะทึบ เพื่อให้อ่านตัวเลขง่าย ใสเพื่อจริงๆของจริงใสกว่านี้ฮะอันนี้เป็นตัวที่เรามาประชาสัมพันธ์ เราสามารถมองได้เลยว่าข้างในเนี่ยผมไม่สามารถใส่อะไรเข้าไปได้ นะครับเจตนาคืออย่างนั้น นะครับดังนั้นทุกลูกเนี่ยจะถูกใส่เข้าไปในนี้ และขณะเดียวกัน ขณะที่หมุนเคลื่อนที่เนี่ย ลูกที่ออกเนี่ยนะฮะ ก็นะฮะคุณช่วยยกดูสิ มันเราไม่รู้ว่าฮะมันจะออกเมื่อไหร่เพราะมันจะลงได้แค่ลูกเดียว ไม่มีสิทธิ์ลงทีเดียวสองลูก
แล้วใช้เครื่องนี้ไหมคะในการออกสลากปัจจุบันนี้
ทุกครั้งครับครับ
เครื่องนี้ไหมคะ
ตัวนี้เนื่องจากมันอยู่ในสภาพที่โทรมแล้วมันเก่าแล้วนะครับเกษียณแล้วเป็นเครื่องที่เกษียณแล้วฮะแต่เดิม มันถูกออกรางวัลตลอดเวลา นะครับดังนั้นอุปกรณ์พวกนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบครับผมปกติจะสาธิตให้ดูว่าผมใส่เหรียญในนี้แล้วถ่วงแล้วให้ผู้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยหมุนให้ออกด้วยซ้ำ
ถ่ายให้ดูว่าเหรียญนะทวงอันนี้ไม่มีเหรียญนะ
ประมาณเกือบ60 บาทอะ
ใช่
เดี๋ยวโทษที
ไปเป็นได้ไหมเนี่ย
อันนี้ไม่มีเหรียญใช่ไหมครับ
มันเยอะเลย
อันนี้ถ่วงมาแล้ว
เลขเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าออกมาแล้วมันตรงกับเลขตอนนั้นออก
เมื่อกี้ออกเลขอะไร
เขาไปอ้างว่าไอ้แมวอะไรที่มีท้องเป็นรูป25อะไรคือมันหาตัวเลขมาอ้างอิงได้หมด
ใส่ เขาใส่อย่างนี้นะครับ
ไม่มีเหรียญ
ไม่มีเอาเลข8มีเลขเดียว
เลข8เหรียญเดียว
อาจารย์เนี่ยตอนแรกอาจารย์ ธีรพรบอกว่ามันไปซ้ายไปขวา
มัน
ความเป็นจริงมัน
ปิดฝาไม่ได้
มันลงมาปุ๊บมันกระแทกตรงนี้ มันก็ไปกองอยู่ล่างแล้วตอนหมุนเนี่ยเดี๋ยวดูอ่ะเดี๋ยวเราปิด สักครึ่งหนึ่งก่อนอ่ะอาจารย์ไปไหนที่ปิดไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวผมถึงว่าผมไม่เห็นเนี่ย
ใครขโมยที่ปิดไป
ปิดอ่ะ
ใครขโมยที่ปิดไปอ่ะ
สงสัยยกหล่นหรือเปล่าไม่รู้
อ่ะแล้วอาจารย์ไม่ลองหมุนเลยเหรอ
ไม่หมุนนะ
เนี่ย งานที่แบบ จะเด้ง มันไม่ลูกมันไม่วิ่งตาม
เดี๋ยว เอาใส่ให้หมด
เอาใส่หมดเอาใส่หมด
เดี๋ยวจะล็อกเลข
มันมีแบบลวกไอ้แบบ อันนี้คือแบบลวกและแบบไม่มีแบบล้วงใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแล้วครับ
ล้วงแค่จับ
เขาเลือกล้วงไปตั้งนานแล้ว
ล้วงไป10 ปี
อ่ะฮะ หมุนให้ดูนะ ใครอยากไอ้เลขที่ใส่ยกลองยกดูเลยยกดู
อ๋อ
แปดเปล่า
อุ้ยออกนะอาจารย์
ลอง
จริงเหรอ ผมล็อกได้เหรอเนี่ย
อุ้ยออกจริงๆนะอาจารย์
โอเคโอเคเดี๋ยวใส่ไม้ใส่ไม้ ใส่ไม้ใช่ใส่ไม้ใช่
ออกได้แล้วครับออกได้
ยกมั่วโอเคใส่ไม้ ใส่ไม้
เอา
ก็ที่บอกนะ
แต่ครั้งที่สองนี่
มันมีทั้งมีสิทธิ์ออกและไม่ออกนะ
เพราะฉะนั้นก็ตรงนี้มันก็เป็นการสื่อว่า อะไรก็ตามที่เราใช้มานาน เพราะเครื่องที่ออกโดยใช้ตัดรางวัลเนี่ยก็ใช้นานมาก
อืม
นะครับแล้วตอนนี้ที่มีปัญหา ที่หมุนๆเนี่ยนะครับว่ามันไม่เที่ยงตรงเนี่ยอันนี้ก็ใช้มา12ปี
อ๋อลาดกระบัง 6เหรอคะ
นะครับ ฮะลาดกระบัง6เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ใช้มานานเนี่ย คนก็รู้ทางนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่ามันมีการทำอะไรที่ไม่ดีนะแต่ว่าอะไรที่มันรู้ทางมันก็ดัดแปลงได้ง่ายนะครับ
อืม